สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง bike buzzing ช่องที่จะพาเพื่อนเพื่อนทุกคนไปสัมผัสกับโลกของบิ๊กไบค์และมอเตอร์ไซค์สุดเท่จากทั่วโลก วันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับมอเตอร์ไซค์สไตล์อเมริกันที่ขึ้นชื่อเรื่องความดุดันและเสียงเครื่องที่เป็นเอกลักษณ์นั่นก็คือ Harley Davidson Iron 883 รถรุ่นนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในตระกูล Sportster ที่มีแฟนๆทั่วโลกหลงรักด้วยดีไซน์ที่ดิบเท่และเป็นสัญลักษณ์ของความอิสระบนท้องถนน Iron 883 มาพร้อมกับเครื่องยนต์ Evolution V Twin ขนาด 883 cc ที่ให้แรงบิดหนักแน่นในรอบต่ำขี่ในเมืองก็คล่องตัวหรือออกทริปไกลๆ ก็ให้ความรู้สึกมั่นใจ Harley Davidson Iron 883 ถูกออกแบบมาเพื่อคนที่ชอบสไตล์มินิมอลดิบๆ ไม่มีอะไรซับซ้อนตัวถังน้ำมันเชื้อเพลิงทรง peanut tank ความจุ 12.5 ลิตรที่เป็นเอกลักษณ์มาตั้งแต่รุ่นดั้งเดิมของ Harley Davidson เบาะนั่งเตี้ยทำให้คนตัวไม่สูงก็สามารถขี่ได้ง่าย น้ำหนักตัวรถประมาณ 256 กิโลกรัม ถือว่าควบคุมได้ไม่ยากเมื่อเทียบกับบิ๊กไบค์รุ่นอื่นๆ ของ Harley Davidson Iron 883 ใช้เกียร์ 5 สปีดระบบกันสะเทือนหน้าเป็นตะเกียบเทเลสโคปิกและหลังเป็นโช้คคู่ที่สามารถปรับได้ เบรกหน้าและหลังเป็นดิสเบรกเพื่อความมั่นใจในการหยุด ความสูงเบาะเพียง 760 มิลลิเมตรทำให้ผู้ขี่รู้สึกสบายและมั่นคงแม้เวลาจอดติดไฟแดง เรื่องขององค์การดีไซน์ถือว่า Harley Davidson Iron 883 เป็นตัวแทนของความคลาสสิกที่แฝงความทันสมัย ไฟหน้าทรงกลมกระจกมองข้างเรียบง่าย ท่อไอเสียสีดำด้านเข้ากับโทนสีของตัวรถที่ออกแบบมาให้ดุดัน สีที่นิยมในรุ่นนี้ก็เช่นสีดำด้าน สีเทาหรือสีบรอนซ์ซึ่งทำให้ Harley Davidson Iron 883 ดูดุดันและมีเสน่ห์ในสไตล์ของตัวเอง เวลาสตาร์ทเครื่องจะได้ยินเสียงดังก้องที่เป็นเอกลักษณ์ของ Harley Davidson ที่ใครได้ยินก็จำได้ทันทีสำหรับใครที่สงสัยเรื่องราคา Harley Davidson Iron 883 ในประเทศไทยอยู่ที่ประมาณ 479,000 บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสมกับรถสไตล์ cruiser พรีเมียมจากแบรนด์ระดับโลก ถ้าเป็นมือสองราคาก็จะขึ้นอยู่กับสภาพและปีที่ผลิต แต่สำหรับคนที่อยากได้ความรู้สึกเท่แบบอเมริกันไบค์แท้ๆ รุ่นนี้ถือว่าคุ้มค่าแน่นอนความพิเศษอีกอย่างของ Iron 883 คือการแต่งรถเพราะ Harley Davidson เป็นแบรนด์ที่เปิดกว้างให้เจ้าของรถสามารถตกแต่งเพิ่มเติมได้ตามสไตล์ของตัวเอง ไม่ว่าจะเปลี่ยนท่อไอเสียเปลี่ยนเบาะหรือใส่อุปกรณ์เสริมต่างๆ เพื่อให้รถคันนี้สะท้อนความเป็นตัวคุณได้มากที่สุด เรียกได้ว่าซื้อรถคันเดียวแต่สามารถปรับแต่งจนแตกต่างไม่ซ้ำใคร และนี่แหละครับคือเสน่ห์ที่ทำให้ Harley Davidson Iron 883 เป็นที่นิยมทั่วโลกสุดท้ายนี้ถ้าเพื่อนๆชอบมอเตอร์ไซค์ที่มีสไตล์ดุดัน ขับสนุกและสะท้อนความอิสระ Harley Davidson Iron 883 คือคำตอบที่เพื่อนๆต้องลองสัมผัสด้วยตัวเอง อย่าลืมกดติดตามช่อง bike buzzing เพื่อไม่พลาดรีวิวบิ๊กไบค์และรถเจ๋งๆรุ่นต่อไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ